ได้ยินหัวใจ ขอจงเมตตาบ้างสักครั้ง ให้รักได้อยู่คู่กัน ให้เธอได้อยู่คู่ฉัน
สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของที่ พี่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะครับได้นำมาขายนะเป็นของนำเข้านะครับ แล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ มีการเย็บนะครับอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยนะครับปกป้องนะครับเชื้อรานะครับทั้งภายนอกภายในได้อย่างดีสุดนะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เสียเคคลอง7หรือว่า Facebook นะครับนบแก้วสกุณีนะครับ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ชิ้นละ 150 บาท สามารถซักได้เป็น10 ครั้งเลยนะครับ การเย็บดีนะครับเนี่ยลองดูได้เลยนะครับ ของพี่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะครับ อันนี้เขาให้ผมมานะฟรีนะครับแอร์ก็ขอบคุณสำหรับของฟรีด้วยนะครับที่นำมาฝากให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะติดต่อไปที่ Facebook นะครับนบแก้วสกุณีเลยนะครับ หรือเสียเคนะครับ เสียเคเขาเป็นศิลปินดารานะครับที่ออกทางช่อง 7 สีนะครับ แล้วก็มีละครหลายเรื่องมากนะครับ ตอนนี้ก็มีละครอยู่นะครับไงก็ลองติดต่อไปได้นะครับที่ Facebook นบแก้วสกุณีนะครับ ติดต่อทาง Messenger ช่องแชทได้เลยนะครับ150 บาทเนี่ยซักได้หลายครั้งมาก แล้วก็ผ้าดีนิ่มนะครับ แล้วก็หายใจสะดวกด้วยนะครับ ผมได้มาฟรีนะ ผมไม่ได้ขายนะ ใครอยากได้ก็ทักไปที่นบแก้วสกุณีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ